สวัสดีครับพบกับรายการ RKC Casting Game นะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้อัพคลิปอะไรนะครับ ก็ มาสำรวจกันในเกม Dragon Nest นะฮะว่าพบปัญหาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ SB เนี่ย บางคนก็ไม่รู้นะฮะอยู่ดีเดินเข้ามาแม่งก็กด ulti ใส่ผมนะบางทีนะผมก็ไม่รู้เรื่องแม่ง กดทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเรื่อง SB โดยเฉพาะนะครับก็คือคุณแป๊ะนั่นเองครับทุย โจนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน combo sword ด้วยนะครับผม แม่ไอคนนี้นะครับ ฮะ
ไงอะ ทำไงอะ
ทำไงอ่ะโอ้โห มันเป็นวิธีที่แบบง่ายมากนะครับผมแค่ เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับมือใหม่นะฮะ นะไปเลย
อ๋อ แล้ว แล้วมันยากไหมอ่ะ
สำหรับมือใหม่ก็ยากพอสมควร นะครับ
อ๋อ
ถ้ามันไม่ยาก ป่านนี้ผมคง เทพหลุดโลกไปแล้วมั้ง
โอ้
ทุย
ไม่ใช่หรอกโอ้โหแค่โหดกันทั้งเซิร์ฟ
<laughs> เออใช่ครับมันโหดกันทั้งเซิร์ฟแน่ คนไทยไปมวยโลกเอ้ยไม่ใช่ <laughs>
อืม
อะไรนะ มวยไทยไปบอลโลกอ๋อ อะไรเนี่ยโอเคนะครับ SB ผมจะบอกอะไรให้อย่างนึงครับ SB นะครับ
อะไรอ่ะ
เขาเล่นกันยังไงเนี่ยดูนะฮะ ถ้าคุณสังเกตจากท่า buff ของ มือนะครับผมคุณก็จะรู้นะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับนะครับ เนี่ยครับ SB แต่อันนี้ผมขอนับว่ามันไม่ SB นะฮะมันเป็นแค่เพิ่ม damage นะครับผม ถูกไหม
ถูกถูก
มันแค่เพิ่ม damage มึงจะไปกลัวเหี้ยอะไรมันเนี่ยแค่มึงต่อยอะ แบบเนี้ยแม่งมันก็ทำอะไรมึงไม่ได้แล้วแค่นั้นเอง แล้วถ้าเป็น
แต่อันเนี้ย
buff เนี่ยครับ มัน stun ไม่ได้ครับดูแม่งยืนนิ่งครับดู
แล้วลด damage ทุกอย่างทุกชนิด
นะครับก็
นี่ด้วย
อันนี้ก็ห้ามเล่นนะเพราะว่าแม่งต่อยไม่ล้มเนี่ย เอ้าเฮ้ยล้ม
ไม่มันจะเป็น bar skill ไงมันจะ
อ๋อ
มีเปอร์เซ็นต์ไม่ล้มอยู่60%
นะครับแล้วไอ้
เมื่อกี้ ulti ยังไม่ล้มเลย
skill นี้เนี่ยหลายคนบอกว่า คนที่กด skill เนี่ย ซึ่งถ้าเราดูจากผลนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ยอ่ะคุณแปรลองตีดู มันก็จะไม่บล็อกนะครับ
ไม่ใส่ ใช่ไหม
มันก็จะไม่บล็อก ก็ไม่ถือว่ามันจะ SB ตรงไหนฮะ ถ้ามึงใส่ถุง ถ้ามึงเห็นคนที่ใส่ถุงมือนะครับ ถุงมือ ก็จะรู้ทันทีว่ามันบล็อกนะครับ มันบล็อกยังไงนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้โอเค เอาเลยครับ เตะเลย ตามไป อุ้ยเหี้ยมันไม่บล็อก <laughs> มันไม่บล็อกคือ
เดี๋ยวมันจะบล็อกเองไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็บล็อกเอง
เอาตัด บล็อกเหี้ยอะไรกูจะตาย <laughs> นะครับนี่ก็ถือว่าบล็อกนะฮะ
นะ ว่าค้าง
เอาค้างเลยครับ <laughs> ทีมขึ้นมา <laughs> โอเคนะครับ ซึ่งถุงมือผมจะไม่เล่นนะ มันถือว่าเกรียน
ตกใจจัดเลย
<laughs> โอเค นี่ครับ หมดกับเรื่อง SB ไปแล้วนะฮะ ก็ คงจะมาต่อกันที่ combo นะ combo มันคืออะไร เรามาดูกัน combo นั้น เราจะอธิบายไม่ได้นะฮะว่ามันคืออะไร ใช่ FB นะ ห้ามเล่น ulti ด้วยนะครับผม <laughs> ลืมบอกไว้เหี้ยเอ้ย ถ้าพายไปมันไม่เล่นอันพายุนะครับ กูไม่รู้เลย
เอ้า ไอบีเขาเล่นติดได้เหรอ
ห้ามเล่น ห้ามเล่น ห้ามเล่นทั้ง buff ทั้ง ulti เลย อันนี้ไม่ถือว่าเป็น buff นะครับ เนี่ย ไอ้ท่าแบบเนี้ย ไอ้ท่าเนี่ย เนี่ยไม่ถือว่าเป็น buff นะครับ เพราะมันเป็นแค่ debuff นะครับ ก็คือหรือลด buff นั่นเองครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เอาไว้ตั้งตัวบนอากาศเท่านั้น สำหรับ sword นะ วันนี้
สวัสดิ์ตัว
ฮะ ใช่มือด้วย
สวัสดิ์ตัวเดียว
ลืม อ่ะ พูดง่ายๆก็ได้ทุกสายครับ ยกเว้น <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะ
เยอะเป็นอะไร
จะพูดอะไรอ่ะ
ปืนธนูพระ
ยกเว้นธนูพระเวทจบแค่นั้น ตัวปืนด้วย
ยังตัวนึง
ตัวปืนไง
ไม่อีกตัวหนึ่งยังไม่เข้ามา
อ๋อ คาริกาลี เอ้ย กาลีเหี้ยอะไรก็เรื่องของมันเนี่ย
กะลิ
<laughs> กาลี เอ้ย อย่าเรียกมันครับ เราต้องเรียกแบบนี้ครับ โสเพณี
มันกะลีมากกว่านักวิ่งดิ
ไอสัตว์โสเพณี ต้องเรียกให้มันมียศระดับขึ้นมาหน่อยดิ
อ่ะ
เอา โอเคครับเรามาต่อกันที่
เขาเรียก
combo เนี่ยก็ นะ combo ของ sword มัน มีเหี้ยอะไรบ้างแล้ว กูก็ยังไม่รู้ <laughs> อ่ะ
เร็วหน่อย
โอเคครับ อ่ะ เราจะมาสอนเรื่อง Light Impact กันนะฮะ เหมือนกับคลิปเก่าที่ผม ได้เอาคลิปของฝรั่งมาสอนนะฮะ ซึ่ง Light Impact นั้นคือท่าที่ทำให้ศัตรูลอยขึ้นฟ้านั่นเองนะครับผม ก็ทำอย่างนี้ครับ แบบนี้นะ ท่านี้ก็ ลอยได้นะฮะ แล้วก็ ท่านี้ด้วยครับ ก็ลอยนะฮะ แล้วก็ท่าสอยครั้งสองครั้งนะครับผม แบบนี้ครับ นะครับ แล้วก็ ไม่มีแล้วครับ <laughs> ต่อไปก็มาเป็นที่ heavy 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 อะไรวะ heavy impact ครับ นะครับ heavy slash นะครับ แล้วก็ของผมนะฮะ ก็อย่างนี้ครับ สอนของมือของสวอตไปด้วยเลยนะฮะ อ่ะ คุณแปะต่อมาเลย
ฮะทำไง
กระทืบพื้นครับ
มือปืนไม่ได้จัดแล้ว
จัดเอาไว้ทีครับ
อ่ะไปไหน เอา skill ไหนเอาดีเนี่ย skill จำเป็นทั้งนั้นเลย อ่ะเอานี่ออกเอานี่ไว้นี่นี่ไว้นี่ แล้วอันนี้ไว้นี่นี่ก็ไว้นี่ นี่ไว้นี่ ไอ้ตรงนี้ย้ายอีกนี่เอาไว้ตรงนี้ นี่เอาไว้ตรงนี้ อ่ะครบ
โอเค อ่ะ กระทืบพื้นครับ อ้าว <laughs> อันนี้ถือว่าเป็น FB นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่เป็น FB นะ ดูครับ ดูจาก ไอ้เชี่ยรูปหัวใจนะ มันเป็นอมตะครับ เมื่อกี้ก็ถือท่าสตันนะฮะครับ พืชพื้น อ่ะ ระเบิดพลังต่อมาครับ นะครับ นี่ถือว่าเป็นท่า Heavy Impact เหมือนกัน นะ แล้วของผมมีแค่นี้เหรอ ไม่ครับ มีค่าหนึ่งที่ผมยังไม่โชว์ท่าเนี้ย เนี่ย <laughs> สังเกตง่ายๆครับ Heavy Impact มันคือ แบบนี้ครับ โงหัวไปข้างหลังครับผม อย่างที่ได้พูดไปในคลิปนั้นเนี่ย แล้วมันดียังไงฮะ คือมันดียังไงก็คือแบบนี้สำหรับพวกที่หัดคอมโบนะฮะก็ทำอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ได้ครับ ตีไป ก็ตีไปนะฮะ ก็ พอเราเริ่มมือฉมังขึ้นมานิดนึงไงมันก็ทำอย่างเงี้ย เนี่ย นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มือฉมังก็เล่นอย่างเงี้ย แล้วยังไง แล้วถ้า knock back ยังไง คือ knock back คือ มันจะกระเด็นไปข้างหลังนะฮะ ก็คือหลังจากท่านี้ครับ นะครับ เนี่ยคือ knock back นะครับผม แล้วมันก็เครียดนะฮะ แล้วก็มีท่า knock down นะฮะ knock down คือยังไง ยังไงวะ <laughs> knock down มันยังไงวะ โอเค นะครับ knock down คือแบบนี้ มันก็คล้ายๆกัน แต่มันเป็นของ Light Impact นั่นเอง คือท่านี้ เท่านั้นครับ หรือเปล่าวะ <laughs> ในคลิปลองไปดูคลิปนั้นได้นะฮะ ในรายการ Advance Cash Gaming นะครับผม เพราะว่าได้สอนไปหมดแล้วนะฮะ เรื่อง basic อะไรอย่างนี้นะครับ นะ คราวนี้นะ เราจะมาสอนแบบ professional เขาเล่นกันยังไงนะฮะ ก็คือ อย่างแรกนะฮะ ให้เราฝึกการตีแบบนี้ก่อนครับ ให้ตีอย่างนี้ไปครับให้ความเร็วครับ ให้มันเร็วพอนะฮะ ของมือก็จะตีแบบนั้นเนี่ยดูได้นะนะครับ ของ
อยากแน่นี่มากละ
นะครับขอปุ้ม นี่ของสวอตนะฮะก็ตีให้ได้2ชุดนะฮะอย่างต่ำนะครับผม แล้วก็
อยาก เข้ามาอยากเข้ามา
ทำไมอ่ะ
อย่าโดนอยากเข้ามา
อ๋อโอเคโอเค
อย่าโดน
<laughs>
อยากสบาย
เดี๋ยวโอเคนะครับ แล้ว พอทำอย่างนี้ฝึกเพื่ออะไรครับไอ้ท่าแบบนี้ทำเพื่ออะไร ก็คือเพื่อ เชื่อมท่านะฮะ โอ้ พระเจ้า <laughs> โอเคเฮ้ยพายุมันโค้งไอ้สัตว์ <laughs> โอเคนะครับ ดูนะฮะ เพื่ออะไรนั้นเรามาดูกันนะฮะก็คือแบบนี้เราจะเริ่ม Impact Punch หรือว่า Heavy Slash ก่อนก็ได้นะฮะ เพื่อความเหมาะสมนะฮะ
มีแล้ว
เพื่อความเหมาะสมนะฮะก็คือใช้ Impact Punch ดีกว่า
แค่ไหน
อย่างนี้ครับ
นี่เหรอ
นะครับอย่างนี้ครับ2จังหวะนะครับผมเรามาดูของมือกันบ้างนะของมือจะใช้ Heavy Slash แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆแล้วก็ Impact Punch ขึ้นมานะครับผม อ้าวไอสัตว์ <laughs> แบบนั้นก็ได้แต่ว่า มันจะไม่ดีเนี่ยก็ต้องแบบนี้ก่อนฮะ แบบนี้
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นที่เคยทำมันเรียนแบบ เล่นสปอร์ตมากเกินจนเรียนแบบ
โอ้ยนะ
เนี่ยทำนี้ไว้แค่ดีแบบไม่ให้มันตั้งตัวเฉย
ก็นะครับ <coughs> แล้วมันดียังไงฮะพอเชื่อมเสร็จแล้วจะทำไงต่อ เรามาดูกันครับเราดูนะฮะ ที่จริงมันไม่ได้อย่างนี้นะฮะก็คือที่จริงถีบออกไป2ครั้งแล้วก็ทำการ rising slash ต่อเลยนะเพื่อทำการสอยขึ้นมา พอลงมาพอดีก็ให้ทำอย่างนี้ต่อเฮ้ยไม่ใช่ นะครับเราเป็นสวอตใช่ไหมครับเราต้องรู้สึกหวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างนะครับผมไม่ใช่มึงยืนนิ่งๆให้มันไม่ตอบสนองเฮียอะไรเหมือนมือเนี่ย <laughs> โอเคครับ
พูดอะไร โอ้ยอะไรไม่เนี่ย
อะไรอะตรงนี้ครับตรงนี้ เรามาอยู่ที่ Combo Professional กันนะครับ คือมัน Professional ตรงที่ว่ากำแพงนะครับเพื่ออะไรครับ คุณแป๊ะพูดได้ไหมว่ากำแพงเพื่ออะไรครับ
ต่อคอมโบ
นะครับก็เพื่อต่อคอมโบนั่นเอง นะ แล้วมันทำไมมันต้องต่อคอมโบด้วยกำแพงเรามาดูกันครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งไปข้างหลังนะฮะว่าเราถีบนะฮะ เฉพาะถีบเท่านั้นครับหรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ แทงเข้าไป ชุบแล้วก็อย่างนี้ครับ หรือไม่ก็ triple slash ตอนเพื่อนเขานอนก็ได้อย่างนี้สองครั้งก็พอหรือไม่ก็ครั้งเดียวนะแล้วก็หันกลับมา
อ๋อ
<laughs> กลัวตายเลยขนาดนั้นเลย <laughs> โอเค อ่ะ professional เขาไม่เล่นอย่างนี้ครับ อย่างนี้เลยครับ มันคือท่ามันจะโหด โหดร้ายทารุณนะฮะมันเนี้ย อ้าวไอ้เหี้ยมันทำไม่ได้ <laughs> no อ่ะเรามาดูคุณแป๊ะทำกันบ้างเนี่ย ของมือเนี่ยมันจะดู ชุยๆนิดนึงครับ <laughs> ของสปอร์ตมันดูมีระดับมากกว่า อู้สัตว์ กำเบยเกือบไปแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะดูนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ พอทำอย่างนี้นะเราจะมีภาพ slow มาให้พวกคุณดูนะฮะเพราะว่าบางครั้งก็บางคนก็มองไม่ทันนะครับผม นะ
Electric. We are electric. We are electric. We are electric. 1, 2, 3, let's go.
โอเค โอเค โอเคแมน โอเค โอเคครับ แล้วทุกคนสงสัยอะไรบ้างครับว่าทำไมเราต้องมีกำแพงกับคอมโบครับ นะคุณแป๊ะทำไมเราต้องมีกำแพงกับคอมโบครับ
ไม่รู้
เพื่อเหตุใดครับ
ไม่รู้
ทำไมแม่ง มันคิดอะไรไม่ได้แล้วเหรอนอกจากไอ้กำแพงเนี่ย
อ๋อ ก็ นอกจากกำแพงก็มีต้นไม้มี
<laughs> เกี่ยวอะไรกับต้นไม้วะ <laughs> โอเค
อ่ะลองกินดูเราจะเล่นกับต้นไม้ได้
โอ้โหต้นไม้ทำได้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โหเหี้ย <laughs> ทำได้ด้วย โอเค แล้วสิ่งที่เรียกว่า Infinity เอ้ยไม่ใช่ Invisible Frame นะหรือว่า iFrame นั้นทำยังไงเรามาดูกันครับ ออกมาจากกำแพงได้แล้วครับ
โอ้ย
Invisible Frame นะมันจะมีอยู่สองท่าด้วยกัน มานะครับ <laughs> อ่ะให้คุณแป๊ะทำท่ากระทืบพื้นนะครับ เดี๋ยวนะ นับ1 ถึง 3พอ
หนึ่งสองสาม
1 โอ้ย มึง1แล้วมึง2 3เลยเหรอ <laughs> ไม่ทันนะเว้ย โอเค เอาใหม่นะ ท่ารียังอ่ะ โหลท่ารียังอ่ะ
กี่ชั่วโมงเลยเสร็จ
1 ชั่วโมง โอ้โห แม่เจ้า อะไรนะ1 ชั่วโมงเหรอโห
สอง
3นะครับ แบบนี้ฮะ มันก็จะหลบได้นะครับผม นะ มีค่านะครับที่อยากจะบอก อุ้ย สัตว์ ไม่ใช่ X Burner นะ เฮ้ย ไม่ใช่ มันไม่ใช่กาบายครับ มันก็เรียก X Burner อะกูเรียก
ไอ้เจ๊
Texture พ่องเนี่ย โอเค ให้คุณใช้ท่าชาร์จนะครับผม ชาร์จเลย ชาร์จเลย
ชาร์จอะ
ชาร์จเลย เฮ้ย กูลงช้าไป ช้ากว่านี้เยอะเลย
อืม เห็นระวัง ไป
เอาท่าตูมครับท่าตูม ท่านี้จะเห็นชัดมากกว่านะ ตรงนี้ครับ นะครับ มันก็จะหลบได้นะครับผม แล้วก็ ท่าอะไรดีวะ ให้ผมลงตรงพื้นก่อนนะฮะ ให้คุณทำท่าอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเลย นะครับ ก็จะหลบได้อย่างนี้นะฮะ ที่จริงโดนมานานแล้วใช่ไหมคุณแปะ
ว่ามีเช็คนี้หรอ
<laughs> ผมมี skill นี้เหรอ <laughs> นะครับ เราก็หมดกับการสอน combo ไปแล้วนะฮะ ก็ หวังว่าทุกคนจะเอาไปเป็น แบบฝึกหัดทำการบ้านระหว่าง Dragon Nest นะ อู้ ท่านี้ไม่ถือว่าเป็น SB นะ
ฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่ ท่านี้ถือว่าไม่เป็น FB
อะไรพูดอะไรไม่เป็น FB ได้ไง
ปิดท้ายด้วยท่า special สุดๆนะฮะ จากทางบ้านพี่น้องนะฮะ ได้สอบถามมาว่า แล้วท่า gate wave ทำยังไงให้ combo ได้นะฮะ
อ๋อถามจากคลิปไหน
นี่ มันก็ไม่รู้ฮะ ทางบ้านเขาถามมานะฮะ แบบนี้ฮะ คือถ้าเป็นผมนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็อย่างเงี้ย ปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ครับผม แล้วก็จบท่าสวยๆ งามๆ
เฮ้ยอย่า อย่า
จบกันไปแล้วครับ ลากันไปก่อนนะครับผม ก็หมดกับการ combo แล้วก็ SB กันไปแค่นี้นะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเขาด้วย บ๊ายบายผู้ชมหน่อย
อ่า
An empty shell, oh, what a demon fed. Should be a heavy burden to Stay true to your words. Speak up, or you silence everything. We've got no plan.